สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายกาเบรียลโบริกฟอนในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐชิลีคนใหม่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายกาเบรียลโบริกฟอนในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐชิลีคนใหม่ในวันที่ 11 มีนาคม 2565 ความว่า พณท่านนายกาเบรียลโบริกฟอนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐชิลีกรุงซานติอาโกในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐชิลีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและความสำเร็จทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวชิลีมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันและการสนับสนุนของท่านประเทศไทยและสาธารณรัฐชิลีจะก้าวไปสู่การสร้างเสริมสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดและความร่วมมือในทุกๆด้านให้พัฒนาเพิ่มพูนเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 9:08 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาววิลาวัณย์ วณดุรงวัน กรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายบุญสมมีพงษ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 2841 เนื้อที่ 6 ไร่ 1 งาน 2 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลกุดีอำเภอผักไห่เสนาใหญ่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อใช้ในกิจการของมูลนิธิชัยพัฒนา และทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ 1. คณะกรรมการจัดการแข่งขันการประกวดออกแบบงานกาชาดออนไลน์ในจินตนาการ Red Cross Fair Idea Challenge 2021 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานดังกล่าวเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย 2. นายขัตติยาชัยเอียกรรมการผู้จัดการบริษัทเลยโซล่าซัพพลายจำกัดและนางวันธนวันชัยเอียกรรมการผู้จัดการบริษัทอุดรซันเนจี้จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนจัดสร้างอาคารศูนย์บูรณาการบริการด้านการแพทย์ Extended OPD โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และสมทบโครงการจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัตราลีลาภิวัฒน์กรรมการบริหารและเลขานุการมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะผู้บริหารบริษัท DSG International ประเทศไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และสมทบทุนโครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์นำนางมยุรีเตยะราชกุลและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนนวฤกษ์มูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2565นายไพเจนมากสุวรรณนายกสมาคมนักเรียนเก่ามหาวชิราวุธนำผู้แทนคณะกรรมการบริหารสมาคมและคณะผู้ดำเนินการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่น 123 ปีโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดสร้างเหรียญดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองคำพระบูชาและเหรียญเสมาพิมพ์ใหญ่เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายพิสิทธิ์ วรรณวิทยาภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท PCL Holding จำกัดพร้อมครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุน มูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล และชุดตรวจโรคโควิด -19 ATK แบบน้ำลาย และแบบตรวจทางจมูก กับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องให้อากาศผสมออกซิเจน อัตราการไหลสูง เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายชลณัฐ ยานารนพ กรรมการมูลนิธิ SCG นำคณะผู้บริหารมูลนิธิพร้อมคณะผู้จัดการประกวดโครงการรางวัลยุวศิลปินไทย ประจำปี 2564 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้อาคารพระราชทานสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา 14:24 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชินยานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ จากนั้นทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้อาคารพระราชทานสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์ เดิมเป็นอาคารเรียนหลังแรก2ชั้นที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2462 ต่อมาได้ปรับปรุงด้วยงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการจัดทำเป็นห้องแหล่งเรียนรู้ต่างๆโดยชั้นล่างเป็นห้องศูนย์การเรียนรู้สังคมศึกษาศูนย์การเรียนรู้อาเซียนศึกษาและศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ส่วนชั้น2จัดทำเป็นศูนย์การเรียนรู้อยุธยาศึกษาอาทิห้องเพลงเก่าเล่าเรื่องเมืองอยุธยาที่รวบรวมบทเพลงที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์เปรียบเสมือนการเปิดหนังสืออันทรงคุณค่าที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านบทเพลง ห้องสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์จากวันนั้นถึงวันนี้ที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียน ห้องเรียนเก่าเล่าอดีตที่ร่วมรำลึกถึงความทรงจำบรรยากาศในห้องเรียน ในห้องยังมีพระฉายาลักษณ์ รายชื่อนักเรียน โมเดลเอกสารเก่าและป้ายต่างๆที่สร้างบรรยากาศแห่งความทรงจำ ห้องสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเป็นห้องสำคัญเพราะเป็นที่ตั้งพระฉายาลักษณ์ ปัจจุบันใช้เป็นห้องสำหรับสักการะของนักเรียนใหม่ในแต่ละปีการศึกษา รวมทั้งข้อมูลพระราชประวัติและพระฉายาลักษณ์ต่างๆที่ทำให้รู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีห้องพระคู่เมืองอยุธยา ห้องราชธานีเก่าเลอค่ามรดกโลก ห้องอู่ข้าวอู่น้ำ ห้องเลิศล้ำการกวี และห้องคนดีศรีอยุธยา จะแสดงเรื่องราวของกษัตริย์องค์สำคัญที่มีส่วนในการสร้างบ้านแปลงเมืองต่อสู้เพื่อเอกราช และทำนุบำรุงรักษาบ้านเมืองตลอด 417 ปีของการเป็นราชธานี ตลอดจนบุคคลสำคัญที่มีคุณูปการให้กับจังหวัด สมกับคำว่ากรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรห้องสมุดเจ้าฟ้านักอ่าน ซึ่งรวบรวมผลงานพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อให้นักเรียนศึกษาเรียนรู้ เปรียบเสมือนการได้เดินทางเที่ยวรอบโลก โดยได้รับรางวัลห้องสมุดโรงเรียนดีเด่นประจำปี 2561 จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย และจากการที่โรงเรียนได้ส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนทำให้มีผลสัมฤทธิ์ด้านวิชาภาษาไทย ตามผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศ และเป็นที่ 1 ถึง 3 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 3 ช่วงปี 2558 ถึง 2563
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานชาติชายนันทกรปรีดานายตูแวมะอูเซงจูนิและนางสาวคอริเยาะสแมเจ้าหน้าที่และประชาชนที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน 3006 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 30 ขณะกลับจากการพบปะเครือญาติเหตุเกิดบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านเตาปูนหมู่ที่ 3 บ้านเงาะกาโปอำเภอบันนังสตาเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลยะลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนทั้ง3รายพร้อมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ทรงเปิดงานรวมใจพักรักสยามครั้งที่3วันนี้เวลา 14:54 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยสยามเขตภาษีเจริญ ทรงเปิดงานรวมใจพักรักสยามครั้งที่ 3 ซึ่งสมาคมนิยมไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยสยามและสโมสรยุวกวี สมาคมเทพศรีกวีศิลป์จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ที่ทรงสนพระทัยด้านภาษาไทยตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยทรงชนะการประกวดบทร้อยกรองและได้รับการเทิดพระเกียรติเป็นยุวกวีดีเด่นพระองค์แรกของสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ในปี 2539 รวมทั้งเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาครูอาจารย์และประชาชนได้แสดงความรู้ความสามารถด้านการถ่ายภาพศิลปะวรรณศิลป์และภาษาไทยตลอดจนเป็นการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมด้านภาษาวรรณศิลป์และศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่ซึ่งมีกิจกรรมการประกวดบทกวีสร้างจิตสำนึกในความเป็นไทยระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไปในการเขียนบทร้อยกรองและการแข่งขันตอบปัญหาภาษาไทยประเภททีม
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารที่ทำการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน วันนี้เวลา 9:12 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารที่ทำการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถนนกำแพงเพชร 2 เขตจตุจักรซึ่งก่อสร้างขึ้นเพื่อรองรับภารกิจและจำนวนบุคลากรที่เพิ่มขึ้นประกอบด้วย 3 อาคารคืออาคารสำนักงานอาคารศูนย์ประชุมและฝึกอบรมและอาคารจอดรถคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2567 การตรวจเงินแผ่นดินของไทยเริ่มขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหลังจากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติสำหรับกรมพระคลังมหาสมบัติและว่าด้วยกรมต่างๆซึ่งจะเบิกเงินส่งเงินจุลศักราช 1237 ขึ้นเมื่อปี 2418 อันถือเป็นต้นกำเนิดของการตรวจเงินแผ่นดินในประเทศไทยจวบจนปัจจุบัน
องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีรองประธานกรรมการพร้อมด้วยคณะไปติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่สำนักชลประทานที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี โดยพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อยู่ในโครงการขับเคลื่อนจำนวน 26 โครงการดำเนินการแล้วเสร็จ 15 โครงการ นอกจากนี้ยังมีโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ราษฎรขอพระราชทานจำนวน 25 โครงการ ปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จ 12 โครงการ จากนั้นไปติดตามโครงการแก้มลิงกุดนาแซงพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งอยู่ระหว่างกำหนดแผนการดำเนินงาน โดยสำนักงานกปร.และกรมชลประทานกำหนดแผนการขุดลอกแก้มลิงเพื่อเพิ่มปริมาณความจุน้ำในอ่างเก็บน้ำเป็น 1,110,000 ลูกบาศก์เมตรและก่อสร้างอาคารบังคับน้ำ2ทางพร้อมท่อลอดและทางสัญจรซึ่งจะช่วยให้ราษฎรตำบลหนองบ่ออำเภอเมืองมีน้ำอุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตรกว่า 1,000 ไร่ ทั้งยังมีแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเป็นแหล่งอาหารและอาชีพเสริมจากการประมง นอกจากนี้ยังไปติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำลำห้วยบอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอน้ำยืนด้วยเพื่อรับทราบความเป็นอยู่ปัญหาอุปสรรคและหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้ราษฎรเพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดขอนแก่น วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 27 อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายที่เปิดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 740 คน จากการเรียนการสอนที่มุ่งพัฒนานักเรียนทำให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดกลางรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติรางวัลทรงคุณค่าสพฐ.สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และรางวัลชนะเลิศประกวดภาพยนตร์สั้นโรงเรียนราชประชาครองใจราชเรื่องโอกาสแห่งความหวัง The Impossible Hope จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ซึ่งเปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลศึกษาถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักเรียน 1,001 คน โอกาสนี้เยี่ยมชมนิทรรศการและผลงานของนักเรียนอาทิ การพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การประดิษฐ์ดอกไม้จากริบบิ้นผ้าและพลาสติกเป็นกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เสริมทักษะอาชีพเพื่อการมีรายได้ นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการฝึกอาชีพภูมิปัญญาท้องถิ่นการย้อมคราม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสรรเงินทุนพระราชทานสนับสนุนโครงการด้วย ต่อจากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นที่จัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 หลักสูตรทวิภาคีได้รับความร่วมมือจากสถาบันวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่นและวิทยาลัยเทคนิคนครขอนแก่น เน้นการส่งเสริมทักษะอาชีพแก่นักเรียนโดยเปิดสอนรายวิชาเพิ่มเติมแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาอาทิเกษตรกรรมพืชและสัตว์อุตสาหกรรมพาณิชยกรรมกลุ่มอาชีพทอผ้าฝ้ายและช่างเชื่อมรวมทั้งอาชีพอิสระสำหรับนักเรียนที่อยู่ประจำเช่นการแปรรูปอาหารการทำขนมไทยปัจจุบันมีนักเรียน 802 คน
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชมอบสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรที่ถูกผลกระทบจากการระบาดของโรคในสุกร วันนี้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เกษตรกรที่ถูกผลกระทบจากการระบาดของโรคในสุกรในพื้นที่ โดยมีนายอำเภอ 18 อำเภอเป็นตัวแทนเข้ารับมอบเพื่อมอบต่อให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรจำนวน 100 ราย โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชมีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรที่ถูกผลกระทบ 134 ราย มีสุกรถูกทำลาย 192 ตัว ทั้งนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดได้ติดตามเฝ้าระวังโรคอย่างเข้มงวดและพบว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชสามารถควบคุมโรคสุกรได้และอยู่ในภาวะปกติแล้ว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ